โอ้ยเบิ่งเด้อพี่น้องนี่ พากันมาเฮ็ดบุญนี่แถมถนนหนทางเขาเจ้านี่ค่ะเนาะ
เป็นบ้านเขาน่ะไม่เหลือปะ
มาเฮ็ดมาเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญ ไอ้โก้พี่กัดไว้ นี่เจ๊ตักจะมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานกัน
บุญยังบ่มาเธอหน้าบาทค่ะ
มาอีกแล้วจ้ามื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานมื้อนี้ก็สิมาอยู่วัดจ้าบ่แฮงบ่ได้เออนี่มื้อนี้มากับทีมงานในอิหร่านนี่จ้าลักกำลังเตรียมเครื่องมื้อนี้สิมาทานไอติม อันนี้โกโก้จ้า <laughs> ถึกเวลาโกโก้
เรียงอีรัน
โซโซถั่วถั่วถั่วคั่วเด้อเขา
ได้บ่
นี่นะจ้าเออนี่จ้า
นี่บอก
คั่วเองกับมือนี่มาแล้วก็เอามาใส่กับข้าวเหนียว
หอมเนาะ เดี๋ยว
มีเห็นข้าวเหนียววะ เออเดี๋ยวเห็นข้าวเหนียวเนาะเออวันนี้ก็นี่กำลังแกะขนมขนมมีขนมขนมเขา เพื่อทานไอติม โก้ฝากเปิดฝาไอติมจังหวัดเลยนะ
มึงไปถ่ายหน้าร้านหรือยัง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอออันนี้จะเป็นกล่องไอติมข้างในคือบ้านเฮาดิบ้านเฮาจะเป็นถังใหญ่ๆเนาะอยู่นี่แบบโอ้ยบอลเลิศบอลเลิศวันไหนเดี๋ยวให้เบิ่งรอบๆกูรู้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆนะจ๊ะก็สิเป็นแบบว่าแต่ละร้าน นี่มีร้านลูกชิ้นมีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านขนมจีนอย่าง ขนมขนม อันนี้จะเป็นร้าน อ่า นี่นี่แฟนไอ้ตัก ฮัลโหลอันนี้ฮันนี่ อันอันนี้ผัวใหม่จ้ะผัว
How you doing?
โอ้บอกแม่นบอกเล่นนะจ๊ะอันนี้นี่ก็จะเป็นพวกน้ำพวกชาเย็นอหย่างสิร้านเฮานี่ ร้านเฮานี่ก็สิเป็นไอติม นี่ ไอศครีมเพื่อนน้องดาว อยู่นี่ได้เป็นน้องดาวมหาลัยจ้ะอยู่บ้านได้เป็นอีดอกจ้ะนี่แหละจ้ะอีนี่นะ
แล้วแล้วอันนี้คือแฟนอีดอก
เราพูดเรื่องได้ไหนอีกิฟเราพูดเรื่องได้ไหนอีดอกนะ โอเค เดี๋ยวจากไหนมาอัปเดตต่อแล้วกัน
ข้าพเจ้า
ดีจ้ามาอีกแล้ววันนี้กลับมาตักบาตรนี่เป็น
ขาวดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว
อันนี้พระเพิ่นก็สิเริ่ม
เพื่อเป็นพุทธบูชา ขอให้พบเมืองแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร
นี่อันนี้
ขอให้พบพระนิพพาน
คนที่สิมาได้บุญเนี่ยจ้ะ มีอยู่สองบุญ
ณ ในอนาคต
มีอยู่สองเนาะ
การเถิด
คนอื่นเขาบ่มา
อันนี้มาด้วยใจ
นิพพานะปัจจโยโหตุนะคะ
อันนี้จ้ะแล้วก็สิเลี้ยงแถวกันไป
เสร็จแล้วก็
นี่
ไม่ใช่กำลังจะหากันเทศซะหน่อย
อธิษฐาน ให้กับ ญาติญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว
ประมาณ
และก็เจ้ากรรมนายเวรของเรานะคะ แล้วก็อธิษฐานให้ตัวท่านด้วยนะคะ
โอเคเด้อจ้าเดี๋ยวมาอัปเดตเนาะนี่จ้าภาพบรรยากาศในการใส่บาตรของเขาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วใส่บาตรแล้วก็สิเป็นหน้าตาจริงๆเลยนะจ้าลิงข้างก็เข้าสิงไปเลยนี่จ้าพระเพิ่นก็อ่ามาย่างให้ตักบาตรอยู่ข้างหลังนั่นแล้วจ้า นี่ เดี๋ยวสิหาว่าบาปไกลพระ นี่ค่ะ ประมาณนี้พระเพิ่นจะอยู่พระที่แบบอยู่ซิดนีย์อยู่ในวัดพุทธรังสีแต่ว่าอันนี้เฮามาทางนอกเมืองที่เฮามานี่ก็คือวัดอยู่ทางพุทธรังสีนิวคาสเซิลนิวคาสเซิลเนาะจ้ะเออ สิประมาณนี้จ้ะ สองผัวเมียไม่เอาอีกแล้วจ้ะ
อีกิฟอีกิฟไอติมนะกิฟ
โอเคเดี๋ยวมาอัปเดตต่อไปละมาอีกแล้วนี่แหละจ้าจุดเด่นของเขาก็คือมาลงทานก็ต้องมาหากินมันมาละจ้ะอืมเมื่อกี้นี่ก็ไปต่อแถวตำบักหุ่งมา
มาตำ
ให้เบิ่ง
มาน่ะเอามาจากมือจ้ำมือค่ะจ้ำปลาแดก
นี่เบิ่งตำบักหุ่ง อันนี้ปลาแดกเอาขึ้นเอาขึ้นมา นี่ อันนี้ปลาแดกอีตักตำมาเองเลยจ้าให้เบิ่งให้เบิ่ง
จ้ำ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 อ้า
เบิ่งผู้จำ
ว
<laughs> แน่นอนอีหลีจ้านี่แจ่วปลาแดก นี่มัน the best ที่สุดแล้วจ้าของภาคเขานี่มัน the best สุดๆแล้วกัน โอเคเดี๋ยวมาอัปเดตต่อไปแล้ว